สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โชคชัย เจริญสุขหายหน้าจากวงการเจอขับซาเล้งขายปลา หากพูดถึงนักแสดงที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนละครแน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของโชคชัย เจริญสุขอยู่ในใจเสมอเพราะนอกจากเจ้าตัวจะคอยเสริมเติมรสชาติให้กับละครแต่ละเรื่องแล้วยังเป็นนักร้องมากฝีมือที่มีผลงานเพลงที่คุ้นหูอีกด้วยก่อนเข้าวงการบันเทิงต้องทำมาหาเลี้ยงตัวเองตอนนั้นเรียนจบช่างกลก็เลยไปทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าตามโรงแรมหลังจากนั้นก็ได้สมัครงานที่กันตนาตนก็ได้หันไปคลุกคลีกับการถ่ายโฆษณาประมาณ สองถึงสาม ปีก็ได้มีโอกาสชิมงานละครเรื่องแรกอรุณสวัสดิ์ถือเป็นละครที่แจ้งเกิดนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยก็ว่าได้จากนั้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการเพลงโดยการเป็นนักร้องให้กับต้นสังกัดชื่อดังเพราะส่วนตัวเป็นคนเล่นดนตรีมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงแล้วแต่ไม่มีใครรู้โดยมีผลงานอัลบั้มเพลงแรกออกมาในชื่อโชคซึ่งมีเพลงดังที่เป็นที่ติดหูอยู่หลายเพลงอาทิหนีร้อนข้างเดียวเข็ดฟังจากเส้นทางชีวิตแล้วดูเหมือนจะราบรื่นมาโดยตลอดแต่โชคได้เปิดเผยกับทางรายการต่อว่าครั้งหนึ่งเคยเกือบพลาดท่าเป็นหนี้เพราะบัตรเครดิตมาแล้วเวลามีใบแจ้งหนี้มาที่บ้านจะตกใจตลอดหลังจากนั้นก็เริ่มตั้งสติและหักบัตรเครดิตทิ้งไม่กลับไปใช้อีกเลยจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คิดที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารชื่อเท่าแก่ลาวอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเตรียมเปิดเพิ่มที่จังหวัดสุพรรณบุรีชื่อว่าร้านครัวบ้านทุ่งซึ่งนอกจากร้านอาหารแล้วก็ยังรวมตัวกับเพื่อนๆเปิดร้านจำหน่ายจักรยานสำหรับคนที่เริ่มหัดขี่จักรยานใหม่ๆอีกทั้งเจ้าตัวยังได้เล่าถึงเรื่องของหัวใจให้ฟังด้วยว่าตอนนี้มีความสุขดีตนมีลูกแล้วแต่ทางครอบครัวไม่อยากเปิดตัวสักเท่าไหร่และตนก็รักครอบครัวมากและพอใจในความเป็นโชคเจริญสุขมากๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ